น้องแบล c วชาแนลสวัสดีค่ะสวัสดีคนรักน้องแบลวพักยก24ผู้สนับสนุนรายการพักยกระบบออตโต้คบเครื่องเรื่องมวยอย่าลืมนะคะพักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก24ออ i d l i n e มานะคะ py ยี py สอ, 24, อ 64, มีอนำหน้าทุกครั้งนะคะมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงเสนน็น้องแบลวการันตีค่ะและเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆรักหนูกดซับสไคร์รอ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนข้อมูลดีๆจากช่องได้เลยค่ะแล,และฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะตอนนี้หนูก็พยายามเปิดการมองเห็นที่ช่องนะคะยอดวิวมันไม่ขึ้นนะแต่ว่าคำนวณแล้วมันก็มีคนดูนะแต่ไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปช่วยหนูหน่อยนะคะให้มันเปิดการมองเห็นนะคะหนูจะได้ขยันในการหาข้อมูลมวยมาพูดนะคะมันรู้สึกเศร้านะคะถ้าเกิดไม่มีคนดูนะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยศึกท่อน้ำไทยนะคะเกียรติเพชรวันอาทิตย์ที่10พฤศจิกายน2567นะ,ะอัปเดตล่าสุดนะคะถ่ายทอดสดทางช่อง5 HD เวลา18นาฬิกาเป็นต้นไปถึง2ทุ่มนะคะและทางไททีวีเวลา18นาฬิกาถึง2ทุ่มค่ะคู่ที่1สิงห์สำโรงสิทธิ์นายกอโณงเจอกับไผ่สีทองเกียรติ โสภาหน้าคู่นี้ชกไปกัด117ปอนด์ค่ะและคู่ที่2ฟ้ามงคลสอโชคมิชชยเจอกับเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์คู่นี้ชกไปกัด116ปอนด์ค่ะและคู่ที่3ยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยยิมหน้าเจอกับพยัคฆ์เมคินจอมโหดส,สิบหลวงพี่น้ำฝนหน้าคู่นี้ชกไปกัด1 3 7ปอนด์ค่ะและคู่4ี่คู่เอกของรายการหนะ้าน้องโฟกัสพีเควอภิญญานะเจอกับเพชรวันชัยวอสังประภยัยคู่นี้ชกพิกัด1133ปอนด์ค่ะ คู่ที่หนึ่งเริ่มเลยนะคะสิงสำโรงสิทธนายกอนงเจอกับไข่สีทองเกียรติสพลน,นะคู่นี้ชกไปกัดร้อยสิบเจ็ดปอนนะคะก็มาดูรูปร่างหน้าตามาทวนประวัติอีกสักนิดนะคะมุมแดงนะ,ะเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีนะเจอกับมวยรุ่นพี่สิบเก้าปีนะคะก็ความพร้อมดูดีกว่านะห่างเวทีอยู่แค่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันนะส่วนไข่สีทองก็หายห่างเวทีไปนานนะหกเดือนกับสามวันนะคะส่วนสูงนะมุมแดงวัดได้ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนไข่สีทองนะเลี้ยกว่าสองเซนนะร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะ มวยอุบลน,นะมุมแดงเจอกับมวยอุดรน,นะคะการผ่านมวยมุมแดง30ครั้งส่วนน้าเงินนะหกครั้งแต่หายไปนานนะคะสไตล์กระโของสิงห์สำโรงและเป็นมวยฝีมือนะเจอกับมวยฝีมือครบเครื่องนะก็เก่ากว่านะคะเจ้าไผ่สีทองน่าจะเก่ากว่านะแต่หายไปนานนะคะก็ซ้อมที่เกียรติโสพลจังหวัดหนองคายนะเจ้าไผ่สีทองนะส่วนสิงห์สำโรงน่าจะ ซ้อมที่สิทธิ์นาะยกอนงงนะน่าจะซ้อมที่อุบลน,นะคะน้ำหนักไปเปอดทั้งคู่นะมุมแดงใหญ่กว่านะห้าสิบหกกิโลส่วนน้ำเงินห้าสิบห้ากิโลนะเวทที่มุมแดงชกเก่งกว่าที่ร้อยสิบสี่ไม่เกิร้อยสิบแปดปอนด์วันนี้ชกเวทตัวเองนะร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะส่วนผ่ายสีทองนะคะก็ชกในเวทเก่งร้อยสิบสองไม่เกิร้อยสิบหกปอนด์วันนี้เพิ่มเวทมาชกร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะมุมแดงเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเจอกับมวยครบเครื่องหนักแรงทุกลูกงและเก่าเกมนะแล้วผ่ายะะสี แรงพระกําลังนะคะว่าหัวใจจะข่มกันไหมก็ไม่น่าจะข่มนะเพราะว่าอายุไม่ไกลกันนะคะมาดูสามฟอร์อมล่าสุดของทั้งคู่นะคะสิงสงนะํโรงและสามฟอร์อมล่าสุดนะเคยชนะคะแนนกิตติศักดิ์สอสมบัตินะที่ศึกท่าล้าไทยมาเมื่อเดือนหกปีหกเจ็ดเดือนแปดปีหกเจ็ดนะก็มาชนะรวยชัยอ,อพิมพรนะที่ศึกท่าล้าไทยนะล่าสุดเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะมาชนะนกยกหนึ่งเพชรแสงทองแสงทองคะแก๊สที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะ้าสามไฟ์นะไลพ่ายนะก็ชกอยู่พิกัด ล่าสุดนี่ชก123ปอนนะวันนี้ชก117ปอนก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะก็มีชก116ปอนแล้ว15ปอนแล้วล่าสุดนะ,ะชกไว้123ปอนถือว่าเก่งนะคะทำน้ําหนักเก่งนะ,ะส่วนไทยสีทองนะก็เดือน10ปี6นะคะก็แพ้น็อกยก2ยอดคุณทัพเกียรติต้นแก้วมานะที่สึกอมรินนะวันนั้น116ปอนแล้วก็116ปอนอีกทีเดือน1ปี67นะมาชนะคะแนนบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่สึกอมรินซุปเปอร์ไฟท์ ล่าสุดเดือนหปีหกเจ็ดนะ,ะมาชนะมาแพ้น็อกยกสี่ธนพลลูกพ่อพระยาเสือนะที่สุด้อน้ำใยทียโอกเกียริเพชรนะก็ชกอยู่ร้อสิหกปอนด์ตลอดนะหนูมองว่ามุมแดงนะน่าจะเก่งนะทําน้ําหนักมีวินัยดีร่างกายนะ่าจะแข็งแรงนะดูจากการเปรียบเทียบจากน้ําหนักที่เขาชกนะก็ชอบไปที่มุมแดงนะดูจากข้อมูลการทําน้ําหนักของเขานะขึ้นลงแบบห่างกันอยู่นะเขาสามารถทําน้ําหนักได้ก็แปลว่านักมวยคนนี้นะ่าจะ มีระเบียบวินัยดีแล้วก็ฟอร์มการทกไร้พ่ายนะชนะลวดนะก็มองว่าน่าจะเก่งนะคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงค่ะจะเป็นฝ่ายชนะสิงสำโรงฟันทงค่ะคู่ที่สองนะคะฟ้ามงคลสาวโชคพิชัยเจอกับเทียนงามนักบินอะไรงย,ยนคู่นี้ชกพิกาดหนึ่งร้อยสิบหกปอนะคะมาทวนประวัติมุมแดงอีกสักครั้งนะฟอร์มกำลังสดนะคะฟ้ามงคลน,นะเป็นนักชกอายุสิบหกปีนะวันนี้เจอกับเจ้าเทียนงามนักบินอะไรงย,ยนนะอายุยี่สิบสองปีนะคะสูงวัด ได้เท่ากันนะร้อยเจ็ดิบเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสงขลานะมุมแดงเจอกับมวยอุบลราชธานีนะก็เจอเขนงามที่ผ่านมวยมาเยอะนะสไต,ตายกันโฉบเขานะบทเขาจะม้วนจะจบก็ม้วนวนะบทเขาจะตกเป็นรองเขาก็เป็นรองแพ้ไปเลยนะคะหนูก็เวลาที่หนูเล่นเขานะหนูจะเหนื่อยหน่อยนะแต่เขาก็บทช,ชนะก็ชนะเร็วนะก็การผ่านมวยฟ้าบางคนแค่ยี่สิบครั้งนะแต่เก่าเกมนะหนูก็เคยส่วนน้องแนละ้วก็เจ็บทุกครั้งนะคะเขามีลูกพยายามลูกขยันลูกโหดอะ่ะเข่ายาว เขาแหลมแทงเจ็บนะลูกอึดก็ลูกเก่งของเขานะคะวันนี้เจอกับมวยการผ่านมวยแปดสิบครั้งเลยนะคะก็สไตล์การโชของเทียนงามครบเครื่องนะเจอกับมวยเดินมวยเข่านะคะก็บูสู้ดีหวัวติดหัวใจดีนะยี่สิบครั้งแต่ว่าเก่าเกมนกักกระดูกดูอ่อนกว่านะคะก็มุมแดงซ้อมที่สอโชคมีชัยส่วนมุมน้ำเงินเทียนงามนะซ้อมที่นักบินอะไรยยนอุบลราชาธานีน้ำหนักไปปล่อยเท่ากันนะห้าสิบห้ากิโลนะคะโอ้วันนี้วัดชั้นแบบเจอกระดูกเก่า 80สครั้งเลยนะกับ20ครั้งนะคะและตอนแรกๆก่อนที่เขาจะมาชกไฟนี้เขาก็เจอกับนักมวยแบบคู่หนึ่งอยู่นะตอนนี้เพิ่มชั้นขึ้นมาเจอเทียนงามเดายากนะหนูมองว่าเดายากนะก็พิกัดชกเก่งของเขานะมุมแดงฟ้ามงคลร้อยสิบสองไม่เกินร้อยสิบสามปอนดนะ์วันนี้เพิ่มเวทมาชกร้อยสิบหกปอนด์นะส่วนเทียนงามนะปกติชกร้อยสิบสองไม่เกินร้อยสิบหกปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งของเขานะคะก็กระดูกแข็งโป๊กนะแต่ความพยายามความกระหายชัยชนะอยู่ที่ฟมม้ามงคลนะคะ สดกว่านะคะแต่ถ้าสมมติลูกยืดเยื้อหนูกลัวว่าถ้าต้นๆเอาไม่หล่นไม่ล่วงลูกยืดเยื้อเนี่ยจะสู้กกระดูกเขาไม่ได้โดนทีต่อทีมียุบมีช้านะก็ต้องดูในเกมนะคู่นี้นะแต่ไปล่าสุดของฟ้ามงคลนะคะเคยแพ้นกยกหนึ่งหนึ่งกรณีก๋วยบางขลันะที่ศึกมาทเจ็ดสีเมื่อเดือนห้าปีหกเจ็ดเดือนแปดปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนธนพลลูกพ่อพญาเสือที่ศึกขาน้าไทยล่าสุดเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะมาชนะนกยกสี่เพชรเดชฤทธิ์ลูกเาพ่อกลุ่มประกันนะที่ศึก มวยไทยเจ็ดสีนะชนะแบบสวยงามมากๆนะคะชนะน็นนอกนะก็วันวันนั้นที่มาชกท่องเจ็ดวันแรกนะคะเขาเคยชนะหนึ่งทรณีมาไงแล้ววันนั้นพอมาชกแก้มือกันยังไม่ทันตั้งหลักนะคะหนึ่งทรณีกระโดดเข่าลอยนะ,ะก็ทิ้งตัวเลยวันนั้นนะคะก็ทีนี้นะคะมาดูคู่ต่อสู้นะคะ เจ้าเทียนง,งามนะคะสามไปล่าสุดของเทียนง,งามนะหนูมองว่าเขาห่างเวทีไปนานหรือเปล่าเคยเห็นช่องเจ็ดปีที่แล้วไม่ค่อยมาช่องเจ็ดแล้วนะเดี๋ยวนี้เดือนสี่พิลกเจ็ดนะมาแพ้อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรหน้าเดือนแปดปีลกเจ็ดมาชนะนกยกสามยกมังกรวอลศึกสั์ที่ศึกท่อน้าไทยนะก็ชกกันพิกัดร้อยสิบห้าปอนมาแล้วนะล่าสุดเดือนเก้าพิลกเจ็ดนะคะมาแพ้คะแนนหนึ่งทรณีกวยบาง,ขงแขลมที่เดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานนะก็แพ้เจ้า ร้อยสิบแปดปอนะเขาก็ทกอยู่ประมาณนี้ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบแปดปอนนะคู่นี้เดายากดูในเกมนะคะแต่คัวตี่หัวใจหนูมองว่าฟ้ามงคลมีรูปพยายามเยอะกว่านะก็วันนี้ก็ตอนนี้ก็ชอบไปที่ฟ้ามงคลก่อนนะดูในเกมนะ,ะยกหนึ่งยกสองรุนให้หล่นให้ร่วงนะ,ะถ้าดูแล้วเป็นตาไม่หล่นไม่ร่วงก็ค่อยขยับขยายนะคะูค่นี้ชอบไปที่ฟ้ามงคละคะ่ะสดกว่าฟันธงคู่สามรองคู่เอกนะคะยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยยิมนะเจอกับพยัคฆ์เมคิน ติดหลวงพี่น้ำฝนนะคะก็วันนี้น่าจะมาแทนนะเป็นมวยแทนนะแทนเจ้าเพชรศิลปชัยนะคะมุมแดงนะเป็นนักชกอายุ23ปีนะสูง188เซนตเมรนะเจ้ายอดเพชรเพชรพมคุณมวยทยิมนะคะหรือเจ้ายอดเพชรพอจเจริญการแพทย์นะคะหรือเจ้าศักมงคลสมศักดิ์ก่อสร้างนะเป็นนักชกค,คนเดียวกันอายุ23ปีสูง188เซนติเมตรนะ ก็เป็นมวยมาจากนาคราราชสีมาะการผ่านมวยกว่า65ครั้งเป็นมวยครบเครื่องทําการพิซ้อมที่พอจเจริญการแพทย์น้ําหนักไปปล่อยนะคะเวทที่โชว์รเก่งกประมาณประมาณร้อยสาสิสองไม่เกินร้อยสาสิบสามปอนด์นะคะเป็นมวยสูงยาวหุ่นมาเทศนะขวางนะแทงยัาไส้แรงนะ <c oughs> ก็เหลี่ยมเชิงดีเป็นมวยครบเครื่องอ่ะสูงยาวและเปรียบคู่ต่อสู้นะคะ <c oughs> วันนี้เจอกับเจ้าพยัคเมคินนะไปดูฟอร์มเจ้าพยัคเมคินกัน ก็เป็นนักชกอายุ17ปีแล้ววันนี้น่าจะเป็นมวยแทนนะดูจากโปรแกรมมวยนะคะก็อัปเดตล่าสุดนะคะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์นะการผ่านมวยกว่า100ครั้งเป็นมวยฝีมือนะทำการพิสจที่จอมโหดออตโอตโอาวันน้ำหนักปปอย่อยอยู่ที่64กิโลกเวทที่โชกรถเกกงอยู่ที่136ไม่เกิน141บอนะก็ฉายาที่ใส่สีเสื้อนะก็มีจอมโหดออตโตอาวันหรือชาติเกียงไกรจอมโหดออตโตอาวันนะหรือเจ้าพยัคฆ์เมคินนะก็เป็นนักชกค,คนเดียวก,กันเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะ ส,สูงแล้ววันนี้เตี้ยกว่าคู่ต่อสู้นะร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเทียกับร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรก็สูงกว่ากันสิบสิบเจ็ดเซนเนาะใช่ไหมเอ้สูงกว่ากันเจ็ดเซนสิบเจ็ดเซนเลยนะร้อยแปดสิบแปดอันนี้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ,ะโอ้สูงกว่าเยอะเลยนะะก็มาดูสามฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดเพชรน,นะคะ ก็เคยแพ้น็อกยก3ามช่างทองเอ็มดูเดนมารนะ์กที่ศึกอเมริกซปเปอร์ไฟท์เมื่อเดือนสามเปีียวหเดือนแปดเปียวเ็ดนะกลับมาหายใจนะก็แพ้คะแนนสิงห์อุบลอออุดอุดรนะที่ศึกมวยไทยเกตสีนะแต่วันนั้นดูไม่แพ้นะคะก็ราคาพาจัาสิงห์อุบลเข้าแนละ้ววันนั้นนะก็วันนี้ขายใจเป็นไฟที่สองนะคะเราเจอกับมวยแทนด้วยนะคะส่วนพยักไมคคินนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคย แพ้คะแนนเพชรคิรีส่วนน้ำทานคิรีที่สึกท่อน้ำไทยมื่เดือนสามปีเจ็ดเดือนแปด็ดหน้ามาชนะคะแนนพร้อมลบลูกส่วนอโอตโต้มวยไทยที่สึกวันเปี้ยน,น้าล่าสุดเดือนเก้าปียกเจ็ดก็มาแพ้นอกยกสอยกับเพชรศิลประชยัยกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยน,นะคู่นี้นะหนูชอบไปที่มุมแดงนะ หนูเห็นเขาโชว์ไว้ช่องเจ็ดวันนั้นขนาดเขาเป็นมวยมาแทนนะคะยังชกดีนะแล้ววันนี้ได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะอย่างรูปที่หนูเอามาให้ดูเมื่อกี้ที่เลื่อนมาเมื่อกี้เห็นปะสูงทะลุดเลยนะคะก็ฟอร์มติดตาหนูเหมือนกันนะคะซ้อมรอรายการอยู่แล้วด้วยเป็นมวยอยู่ในรายการเอบไปที่ยอดเพชรค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง <S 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 คู่สี่คู่เอกของรายการนะน้องโฟกัสพีเควออภิญญานะเจอกับเพชรวันใจวอสังประภพนะคู่นี้ชกกันพิกัด133่ปอนด์นะคะ ก็น่าดูนะคะน้องโฟกัสก็หายไปช่วงที่ชิงแชมป์แล้วแพ้ไปก็ไปชกวันนะก็น่าจะไม่ประสบความสําเร็จเท่าไหร่นะเพราะว่ามันหนักนะคะมาชกห้ายกดีกว่านะจะมาทําฟอร์มนะไฟนี้นะก็กลับมาแล้วก็ดีนะหนูก็ติดตามน้องมาตั้งแต่เด็กนะน่ารักนะเด็กคนนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะโตมาแล้วก็น่าจะได้เป็นยอดมวยนะก็เริ่มทําฟอร์มใหม่นะไฟนี้นะก็เป็นนักชกอายุ20ปีนะห่างเวทีไป3มเดือน27วันนะคะส่วนสูงวัดได้ร้อยเซนติเมตร้วเจอกับ เพชรวัญชัยวสังพัฒน์นะเป็นนักชกรุ่นพี่สองปีนะย2ปีส่วนสูงร้2ยเจิบซนติเมตรเตี้ยสั้นกว่าสี่เซนนะก็ความพร้อมเพชรบันชัยดูดีกว่านะรายการต่อเนื่องกว่านะคะก็เป็นมวยเชียงใหม่นะเจ้าโฟกัสแล้วเจอกับมวยชมพรคนใต้นะะเหนือกับใต้เจอกันการผ่านมวยเท่ากันนะ้นหนึ่งร้อยครั้งนะคะสไตล์การชกเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะะน้องโฟกัสแล้ววันนี้เจอกับมวยฝีมือครบเครื่องก็โฟกัสนะซ้อมที่พีเคแสนไทยมวยไทยยิมนะ ส่วนเจ้าเพชรวันชัยก็ซ้อมที่เดชรัดหนะ้าน้ำหนักไปเปิงทั้งคู่นะโฟกัสดูใหญ่กว่าแนละ้วหกสิ้ากิโลส่วนเพชรวันชัยอยู่ที่หกสิบี่กิโลนะเวทที่น้องโฟกัสชกอยู่นะ1้อสมเ็ดไม่เกินร้อยสิสปอนด์วันนี้ชกในเวทตัวเองนะ 3, ร้อยสบสาปอนด์นะส่วนเพชรวันชัยนะปกติชกอยู่ร้อยสาสิสองยืดหยุ่นได้ถึงร้อยสาสิบหกนะคะก็วันนี้ก็ชกในเวทตัวเองทั้งคู่นะก็ น้ำหนักพิกัดวันนี้ชก133ทั้งคู่นะคะน้องโฟกัสเอสสังปาตองนะหรือโฟกัสสรักชาตินะก็เป็นคนคนเดียวกันนะหรือเจ้าเพชรโฟกัสติดหานเอกในชื่นนี้จะมาก่อนเพื่อนนะชื่นนี้นะจะคุณนตะคุณตากว่าเพื่อนก็มาโด่งดังที่โฟกัสนะคะน้องโฟกัสก็โด่งดังมั้งแต่เด็กนะพ่อเขาเป็นยอดมวยนะคะเป็นนักมวยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงหนักแรงทุกลูกเหลี่ยมเชิงดีนะเป็นนวยจวังหวะถอยได้เดินเป็นนะก็แบบถอยถอยแล้วก็ออกอาบุธตเป็นแบบ สไตล์แบบทรงมวยที่เขาแบบว่ายอดมวยพวกพวกมวยเก่งๆส่วนใหญ่จะชกสไตล์นี้แหละถอยส่วนใหญ่จะถอยถอยแล้วก็มีเชิงอะไรอย่างเงี้ยก็เจอกับมวยฝีมือครบเครื่องนะเตะต่อยแรงนะเจ้าเพชรบรรชัยนะก็ส่วนใหญ่เขาเขาก็ชกที่ที่ศึกเพชรยินดีนะคะก็น้องโฟกัสก็ดูเป็นรองแค่ว่าห่างเวทีไปนานแล้วก็ดูว่ามองสมองมวยแล้วก็ ความหนักแรงเก๋าเกมความเดินได้ถอยเป็นของเขานะความเป็นมวยความเป็นมวยอะไรอะ่ะเขาเรียกอะไรมวยเก่งอะ่ะอยู่ที่โฟกัสนะหนูมองว่าน้องเขาเก่งอยู่แล้วนะถ้าเขาไม่หายไปนานก็ป่านนี้ก็ทุกไปเรื่อยๆแล้วนะก็มาเริ่มกันใหม่นะคะสามป้อมล่าสุดของโฟกัสนะก็เคยมาป้องกันแชมป์นะก็เสียแชมป์ไม่กับเดโชนะก็เลยค่อยๆเสียหลักไปไม่ใช่เสียหลักดีเขาเรียกว่าน้อยใจไปนะก็มาเดือนสี่ปีหกเจ็ดก็มาท้าชิง เอมาไปชกที่วันนะคะไฟแรกก็ประสบความสําเร็จน,นะคะชนะน็อกยกหนึ่งได้ได้อัฉีพเอได้โบนัสไปสามแสนห้านะชนะเจ้าคัมแบ็กนะคะทีเคยุทธนานะแล้วก็ไฟล่าสุดเดนเจตนะาจะเจ็บนะน้องไปชกกับสเตฟานเออไวมยมวยฝรั่งนะก็ไม่ได้ตั้งตั้งหลักตั้งอะไรยังไม่เคยเจอยอดมวยส่วนใหญ่มวยเก่งๆเขาไม่เคยเจอนักๆไงนะก็หายไปเลยนะหายไปแต่เดนเจ7ก็กลับมาชกห้ายกอีกครั้งนะคะนะ่าจะไม่เหมาะกับน้องนะ ก็วันนี้หายใจครั้งแรกนะก็มองว่าความเป็นมวยเขาเมื่อชีพอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาส่วนฟอร์มคู่ต่อสู้ก็รุ่มๆุมดอนๆนะคะสามไฟล์ล่าสุดก็ยุอนฟอร์มดูนะแพ้สองชนะหนึ่งนะคะก็ฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่นะคะก็มองว่าโฟกัสนะคะเป็นนักทรบเมื่อชีพอยู่แล้วนะเขาเก่าเขาเก่งอยู่แล้วนะ,ะห่างเวทีไปแค่สามเดือนไม่น่าจะอืดไม่น่าจะมีปัญหามีผลกระทบนะคะก็ส่วนใหญ่เวลาเขาแพ้เขาก็แพ้แบบสูสีนะเสือสีเสื้อเขาชอบไปทกบกับ ทางใต้อ่ะค่ายทางใต้เขาก็แบบว่าเก่งอยู่แล้วด้วยแล้วก็ตัวเงินเขาก็เยอะด้วยเวลาสูสีมาก็โอกา,าสชนะสูงทางใต้นะคะเขาเงินเขาเยอะนะสีเสื้อน่าเสื้อใหญ่เมื่อก่อนหนูก็ไม่รู้จักหรอกค่ะว่าสีเสื้อน่าเสือใหญ่เป็นแบบไหนนะทีนี้มันก็คุณก็อธิบายไม่เป็นแต่เขาเข้าใจอ่ะว่ามันคืออะไรนะสูสีมายกให้ใครก็ชอบไปที่โฟกัสนะคะจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธงมวยชอบมากๆกนะชอบคู่หนึ่งแล้วชอบไปที่สิงห์สำโรงนะคะ ก็มองว่าความสดของเขาแล้วก็ชนะมาลวดแล้วก็ความเป็นมืออาชีพของเขานะทําน้ําหนักเก่งนะจัดชนะนะชอบแดงอะสิงสำารงแล้วคู่สองก็ชอบไปที่ฟา้ามงคลนะคู่นี้ต้องดูในเกมด้วยนะคะต้นๆลุ้นหล่นลุ้นล่วงนะคะแต่ถ้าผ่านทุกสองมาได้ก็ค่อยออกแบบการเล่นนะคะเพราะว่าชกกระมวยกระดูกแข่งโป๊กนะและคู่สามนะชอบไปที่ยอดเพชรนะคะก็เห็นเขาว่าชกช่องเจ็ดเป็นมวยแทนมันนั้นนะแพ้นะแต่ว่ามองว่าไม่แพ้นะ รำรการชูให้ฝั่งตรงข้ามนะคะก็ติดตาหนูเ็เก่งค่ะแล้วก็ชอบไปที่น้องโฟกัสค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคขอบคุณพักยก24่สิบพักยกคุณภาพผู้สนับสนุนรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะอย่าลืมนะคะรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะไว้เจอกันอีกทีชอบหลังช่างเช้าวนะันอาทิตย์นะคะขอบคุณค่ะ